ถ้าพูดได้หนึ่งประโยค คุณอยากจะบอกอะไรเราครับ
ผมมักจะตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอครับ เมื่อกี้ผมจะทำอะไรนะ
เรื่องสุขภาพสำคัญนะครับ
อยากสุขภาพดี
สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนนี้ Life Expo สองพันยี่สิบห้า ที่ U O B Live M Sphere ครั้งแรกงานมหกรรมชีวิตและสุขภาพที่ครบทุกมิติ รวมทุกศาสตร์การดูแลตัวเอง ทั้งกายใจและความงาม ให้คุณได้ค้นหาเวอร์ชั่นใหม่ของชีวิต Wellness Talks Health Tech Mindful Living Immersive Experiences Life Expo Come explore the better you สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน ดูรายละเอียดในคอมเมนต์นะครับ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ Life Expo สองพันยี่สิบห้า
Cut ครับ Life Expo ไม่ใช่ Expo
วันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน Life Expo สองพันยี่สิบห้า
Cut ครับ Life Expo ไม่ใช่ Expo
สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนนี้ Life Expo สองพันยี่สิบห้า ที่ U O B Live M Sphere.